รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่เสมอ รู้ตัวทั่วพร้อมทั้งร่างกาย ให้มีความต่อเนื่องตลอดสาย เราจะต้องรู้จัก กำหนดจิตใจให้ชุ่มชื้น การกำหนดจิตใจให้เกิดความชุ่มชื้นในจิตใจขึ้นมา ในวันแต่ละวันนั้นเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สำคัญต่อผู้บำเพ็ญเพียรพยายาม อย่างพวกเราทั้งหลาย นั่นก็คือการที่รู้จักปลูกสร้างปีติ เรียกว่าเป็นองค์ฌาน องค์หนึ่งนั่นเอง เราจะขาดไม่ได้เลย ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ที่ปฏิบัติธรรมไปแล้วเกิดความเบื่อหน่าย ไม่อยากจะปฏิบัติธรรมอีกต่อไปเลย บางคนก็เลิกลาการปฏิบัติธรรมไปเลย จากที่ เคยเป็นคนที่ชอบเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ นึกถึงการเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ ขยาดไปเลยขี้เกียจไปเลย ไม่อยากจะบำเพ็ญทำมันอีกแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าไม่รู้จักปลูกสร้างปีติให้เกิดขึ้นนั่นเอง ไม่รู้จักปลูกสร้างปีติให้เกิดขึ้น เราจึงต้องมีการฟังเทศน์ฟังธรรมด้วย ฟังเทศน์ฟังธรรมทางภาคปฏิบัติ เพื่อหล่อหลอมจิตใจของเรา เพื่อให้รู้หนทางของการ ที่เราควรจะก้าวเดินไป อย่างการตั้งสติสัมปชัญญะในปัจจุบัน ให้ชัดเจนให้มีความต่อเนื่องกันไปนั้น นี่เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ที่เราจะพึงตระหนักให้ได้ ตระหนักรู้ ให้ได้ให้มีความต่อเนื่องตลอดสาย เราอย่าได้มองข้าม ซึ่งสติสัมปชัญญะนั้น หากเราเป็นผู้ที่มองข้ามซึ่งสติ สัมปชัญญะนั้นเสียแล้ว จิตใจของเราก็จะต้อง หลงละเลง ไปตามความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆนั่นแหละ อันว่า ความคิดนึกปรุงแต่งฝันต่างๆนั้น มักจะคิดนึกปรุงแต่งฝัน ไปสู่อนาคต ไปสู่สิ่งต่างๆที่มันเป็นไปไม่ได้ ไปสู่สิ่งที่มันไม่ใช่เราของเราทั้งนั้น หรือชอบคิดนึกปรุงแต่งฝัน ถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว เกิดความ อาลัยอาวรณ์ กับสิ่งต่างๆที่ได้ล่วงลับดับไปแล้วนั้น สิ่งต่างๆที่ เราได้เคยประสบพบเจอมา และแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมา สู่ปัจจุบันนี้ได้ มันก็ไม่มีความหมายอันใดที่บุคคล จะต้องไป ติดตามคิดนึกปรุงแต่ง ถึงสิ่งต่างๆที่ล่วงลับดับไปแล้วนั้น บุคคลควรรู้ปัจจุบันเห็นแจ้งปัจจุบันเสมอ ควรรู้ตัวปัจจุบันตลอดเวลา เคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน ตัวปัจจุบันกำลังเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันกำลังหยุดนิ่ง กำลังเดินจงกรม กำลังหยุดนิ่งนั่งบัลลังก์สมาธิ จงรู้ตัวปัจจุบันตลอดเวลา นั่นก็คือเราต้องอาศัยจิตใจ ที่เข้าใจกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ รับรู้การเคลื่อนไหวไปมาตลอดเวลา นั่นคือภาวะแห่งสติ จงลึกซึ้งถึงมัน เมื่อได้ยินได้ฟังเทศเช่นนี้แล้ว เมื่อได้ยินได้ฟังเทศฟังธรรมเช่นนี้แล้ว ก็จงเป็นผู้ตระหนัก อย่าได้มองข้าม ซึ่งสติ ที่กำหนดรับรู้กายเคลื่อนไหวตลอดเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เราจะต้องอาศัยสติชอบสัมปชัญญะชอบ ซึ่งเป็นหนึ่ง ในอริยมรรคมีองค์แปดประการท่านเรียกว่าระลึกชอบ ความรับรู้กายเคลื่อนไหวไปมาตลอดเวลาหรือรับรู้ กายหยุดนิ่งนั่งบัลลังก์สมาธิพร้อมลมหายใจเข้าออก อาการกำหนดรับรู้ขอให้มีความต่อเนื่องกันไปเถอะ ปีติสุขเอกคตาลม เอกคตาสมาธิ มันพร้อมที่จะอุบัติเกิดขึ้นมา ปีติสุขความชุ่มชื้นจิตใจ มันก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นมา วิธีของการสร้างปีติให้เกิดขึ้น เราต้องกำหนดสติให้ต่อเนื่องสัมปชัญญะให้ต่อเนื่อง เราจะต้องมีการจดจ่อจดจ้องใส่ใจขวนขวายบำเพ็ญ ไม่ให้ พลาดออกไปจากภาวะสติสัมปชัญญะนั้นเลย ไม่ให้จิตใจพลัดพรากออกจากภาวะ ที่กำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลานั้น หรือรับรู้กายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันรับรู้กายนั่งพร้อมลมหายใจเข้าออก ภาวะแห่งการรับรู้นั่นแหละให้มันต่อเนื่อง ซึ่งภาวะแห่งการรับรู้นั้น มิใช่ความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลาย แต่จะเป็น ตัวที่ทำให้เราปล่อยวางความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายได้ ภาวะการรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องนั่นแหละ หรือกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ ขอให้มีความตระหนักให้มีความต่อเนื่องกันไปเถอะ เราจะประสบกับความสำเร็จ ทางสมาธิธรรม ทางปัญญาธรรม ทางพุทธะแห่งจิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆแห่งตนนั้นได้ ซึ่งพุทธะแห่งจิตที่บริสุทธิ์ ล้วนๆแห่งตนนั้นเป็นสิ่งที่ปราศจากรูปร่างกาย เป็นสิ่งที่ปราศจากความสุขความทุกข์ ที่เรียกว่าเวทนาขันธ์ เป็นสิ่งที่ปราศจากความทรงจำ ที่เรียกว่าสัญญาขันธ์นั้น เป็นสิ่งที่ปราศจาก ความคิดนึกปรุงแต่งดีชั่วทั้งหลาย พุทธะแห่งจิตที่ เป็นอิสรภาพและบริสุทธิ์นั้น เป็นสิ่งที่ปราศจากกิเลสตัณหาและวิญญาณขันธ์ทั้งหลาย แต่เราจะต้องอาศัยการบำเพ็ญสติสัมปชัญญะ บำเพ็ญสติปัฏฐานทั้งสี่ให้มีความต่อเนื่องตลอดสายกันไป พระธรรมท่านจึงได้พยากรณ์บอกไว้ว่า บุคคลใด เพียรพยายามหมั่นขยัน เจริญซึ่งสติปัฏฐานทั้งสี่ประการ เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี จะได้สำเร็จอรหันต์ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องสนใจขวนขวายบำเพ็ญ และเราก็จะสำเร็จได้แน่นอน แต่จะต้องเป็นความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง อย่าให้ขาดสาย มันประคองตั้งจิตไว้อยู่อย่างนั้น เพื่อจะยังอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นให้พังพินาศไปจากใจ เพื่อจะยังอกุศล ที่มันยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เราจะต้องประคองตั้งจิตไว้ชอบอยู่เสมอ นั่นก็คือความเพียรพยายามชอบ ความเพียรพยายามชอบในที่นี้ เพียรพยายามตั้งจิตไว้ชอบ เพื่อจะละอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นนั้น เพื่อจะยังอกุศลธรรม ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น ประคองตั้งจิตชอบ เพื่อจะ เพื่อจะยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น และเพื่อยังกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว รักษาไว้ การประคองตั้งจิตไว้ชอบนี้ก็เรียกว่าความเพียรชอบ เป็นหนึ่งในอริยมรรคมีองค์แปดประการ เห็นไหม เราก็ได้เพียรพยายามสะสม อริยมรรคมีองค์แปดประการกันอยู่ เราก็พยายามที่ที่จะได้สะสม และเราก็พยายามที่จะสะสมกันอยู่ อันนี้เรียกว่าบารมีธรรม ฉะนั้นเราก็จงยินดีปลูกความพอใจให้เกิดขึ้น เมื่อเราได้เดินจงกรมนั่งบัลลังก์สมาธิ ก็จงพอใจเถิด พอใจในการเข้าไปกำหนด เจริญสติสมาธิปัญญาสัมปชัญญะของเราอยู่อย่างนั้น อย่าได้หวาดหวั่นพลันพรึงอันใดทั้งนั้น จงภาคเพียรพยายาม กันไปเถิด ฉะนั้นการปลูกสร้างปีติให้เกิดขึ้นนี้เป็นสิ่งสำคัญ จึงบอกว่า ให้รู้จักกำหนดจิต กำหนดจิต ให้เกิดความชุ่มชื้นให้ได้ในวันแต่ละวัน จะไม่ได้มากก็ตาม ได้สักช่วงระยะเวลาห้านาทีสิบนาทีมันก็ยังดีนะ มันจะทำให้จิตใจของเราติดใจคุณค่าราคาธรรม คุณค่าราคาธรรมมันจะเกิดขึ้น แล้วจิตใจจะเกิดปีติสุขได้ ก็บอกแล้วว่าธรรมทั้งหลายมาจากเหตุ สมาธิธรรม เป็นธรรมประการหนึ่ง ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้บำเพ็ญให้เกิดขึ้น และคนที่บำเพ็ญสมาธิได้นั้น อานิสงส์มันยิ่งใหญ่กว่า กว่าทานบารมีนะจะบอกให้นะ เพราะสมาธินั้นสามารถที่จะ ทำให้บุคคลบรรลุสมาธินั้น ไปเกิดในชั้นพรหมโลกได้ไปเกิดเป็นพรหมรูปพรหมอรูปพรหมได้ มีอานิสงส์มาก แม้ความสงบ ชั่วงูแลบลิ้นช้างกระดิกหูเห็นไหม ท่านก็บอกว่าสามารถไปเกิดเป็นพรหมได้เป็นเทพเทวดาได้ มันมีอานิสงส์มากขนาดนั้น แล้วที่ท่าน ครูบาอาจารย์ที่ท่านบำเพ็ญสำเร็จ เอ่อสามารถทรงฌานทรงสมาธิได้ก็ยิ่งมีอานิสงส์มาก แต่เมื่อทรงฌานทรงสมาธิได้ได้แล้ว ท่านก็ใช้กำลังฌานกำลังสมาธินั้นไปเจริญวิปัสสนาในกายเวทนาจิตธรรมต่อไป ก็เกิดปัญญาธรรม ภาวนามยปัญญามันเกิดก็สามารถทำให้ดวงจิตของท่านทำลายกิเลสมาร ปล่อยวางกายเวทนาจิตธรรม จิตใจบรรลุถึงวิมุตติธรรมได้ ไม่ใช่ว่าท่าน บรรลุสมาธิฌานแล้วท่านจะใช้ สมาธิฌานนั้น มัวเป็นดูนู่นดูนี่มัวส่งจิตออกไป เพื่อให้เกิดตาทิพย์หูทิพย์อะไรหรอกท่านจะไม่ทำอย่างนั้น เพราะนั่นมันเป็นทางหลงมันเสียเวลา เพราะว่าพระ เพราะว่าผู้ที่บำเพ็ญได้อย่างถูกต้องบูรพาจารย์ครูบาอาจารย์เหล่านั้น ท่านจะรู้จักคำสอน ท่านจะรู้จักคำสอนที่ถูกต้อง เช่น พระธรรมท่านสอนให้เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ เมื่อท่านได้สมาธิแล้ว ท่านก็เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ต่อไป เพื่อให้เกิดปัญญาวิปัสสนาในกายเวทนาจิตธรรมนั้น หรือไม่ก็บางทีก็เจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ไปแล้วมันก็เกิดสมาธิขึ้น เมื่อเกิดสมาธิก็รู้จักทรงสมาธิแล้วก็รู้จักสมาธินั้น ใช้สมาธิไป น้อมไปเพื่อให้เห็นแจ้งกายในกายเห็นแจ้งเวทนาในเวทนาเห็นแจ้งความรู้สึกนึกคิดกิเลสต่างๆจิตใจก็บริสุทธิ์ไปเป็นลำดับ ท่านจะไม่ใช้สมาธิไปมั่วซั่วมันเสียเวลา เพราะว่าในพระธรรมท่านไม่ได้บอกไว้ว่าการเจริญตาทิพย์หูทิพย์ให้มากๆแล้วจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในพระธรรมไม่เคยมีบอกไว้ ไม่เคยมีบอกไว้เลยว่าเออการรู้นู่นรู้นี่รู้วิเศษอุ้ยรู้เห็นเทพเทวดาอินทร์พรหมรู้เห็นวิญญาณอะไรต่างๆนานา แล้วจะทำให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์จะทำให้ได้บรรลุธรรม พระธรรมท่านไม่ได้บอกไว้อย่างนั้นเลยนะ แต่พระธรรมท่านบอกท่านสอนไว้ว่าบุคคลใดเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่มันเจริญให้มากกระทำให้มากจะได้สำเร็จอรหันต์ได้ อย่างน้อยก็พระอริยบุคคลรองลงมา ก็คือพระอนาคามีพระสกทาคามี พระโสดาบันก็สำเร็จได้ นี่เราพึงเข้าใจให้ถูกต้อง ฉะนั้นการปลูกสร้างปีติให้เกิดขึ้นนี้เป็นสิ่งสำคัญ กำหนดจิตใจให้เกิดความชุ่มชื้นจิตใจขึ้นมาเท่านั้นแหละ นิวรณธรรมกิเลสมารเนี่ยความง่วงเหงาหานอนมันจะขาดกระเด็นไปเลยนะ มันจะหายซากไปเลย แต่นี่เรานั่งซบเซาเหงาหงอยงวงเงียเดินจงกรมก็งวงเงียนั่งบัลลังก์สมาธิก็งวงเงีย นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจกำหนดจิต ให้เกิดปีติเกิดความชุ่มชื้นจิตใจขึ้นมานั่นเอง ฉะนั้นบัดนี้เราก็จะต้องซาบซึ้งในพระธรรมได้แล้ว พระธรรมนั้นท่านสอนไว้อย่างดี อย่างประเสริฐเลิศล้ำแล้วเราอย่าได้มองข้ามพระธรรมนั้น พึงขวนขวายบำเพ็ญของเรา พระธรรมนั้น เป็นของกระจ่างเต็มที่อยู่เสมอ แต่จิตใจของพวกเราทั้งหลายนั่นน่ะ ไม่กระจ่างในพระธรรมเอง พระธรรมกรรมฐานที่ครูบาอาจารย์เทศนาว่าการน่ะผู้รู้จริงที่ท่านเทศนาว่าการสอน สืบต่อกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่า สมัยครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ สืบทอดกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่าจนมาถึงพวกเราเนี่ย พระธรรมกรรมฐานนั้นน่ะ ที่ออกจากหัวใจ ของผู้ที่ได้ซึมซับซาบซึ้งท่านก็พยายามที่จะสืบทอดต่อๆกันมาส่งมอบ ต่อๆกันมารุ่นแล้วรุ่นเล่าจนมาถึงพวกเรา พระธรรมกรรมฐานนั้นแหละเป็นของกระจ่างเต็มที่อยู่เสมอแต่จิตใจของพวกเราเนี่ย ผู้โง่เขลาแล้วก็อวดรู้อวดฉลาด อวดรู้อวดฉลาดแล้วไม่รู้จักทำจิตให้สงบ ไม่รู้จักทำจิตให้หลุดพ้น ไม่รู้จักทำจิตให้ ดับทุกข์ดับกิเลสมาในใจตน ไม่รู้จักให้ใจนั้นซึมซับ ในสติสมาธิปัญญาในความรู้ตัวที่อยู่กับตัว ไม่รู้จักทำจิตให้ซึมซับในธรรมชาติดั้งเดิมแท้แห่งตนล้วนๆซึ่งปราศจากรูปร่างกายและความคิดอย่างสิ้นเชิง ตนของตนก็ไม่ซึมซับซาบซึ้งในภาวะแห่งตนที่แท้จริงเห็นไหม พระธรรมกรรมฐานเนี่ยเป็นของกระจ่างเต็มที่อยู่เสมอไง แต่จิตใจของพวกเราเนี่ย ผู้โง่เขลาแล้วก็อวดฉลาด ไม่กระจ่างในพระธรรมกรรมฐานเองทั้งนั้น เห็นไหมแล้วมัวไปโทษสิ่งนู้นสิ่งนี้ แล้วก็ไปเห็น ไปส่งเสริมกันว่าเออ ระลึกอดีตชาติมีตาทิพย์หูทิพย์เห็นนู่นเห็นนี่เป็นของดีของวิเศษไปหมด จนลืมพระธรรมกรรมฐานลืมสติปัฏฐานทั้งสี่ ทั้งทั้งที่สติปัฏฐานทั้งสี่เนี่ยเป็นของดีของวิเศษขนาดไหน เพราะจะทำให้จิตใจสงบเกิดปัญญาเกิดความหลุดพ้นได้เกิดความบริสุทธิ์แห่งดวงจิตล้วนๆได้แต่ก็ไม่เอามองข้าม ประมาทเลินเล่อ มองข้ามพระธรรมกรรมฐานไปหมดเลยนะ มองข้ามไปหมดเลย อย่างนี้มันแย่ไหมล่ะ พอใจในการส่งจิตออกนอก แต่ไม่พอใจที่จะส่งจิตเข้าในกายเวทนาจิตธรรม ทั้งทั้งที่การส่งจิต ฝึกฝนจิตใจให้ส่งเข้ามาในกายเวทนาจิตธรรมเป็นของดีขนาดไหน เพราะการส่งจิตเข้ามาในกายเวทนาจิตธรรมนี่แหละ ทำให้บุคคลธรรมดากลายเป็นอริยบุคคลชั้นพระโสดาบัน พระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ได้ ได้กันมาตั้งมากมายก่ายกองแล้วตั้งแต่ตั้งแต่สมัยครั้งพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ จนมาถึงยุคหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ที่เราได้ยินกิตติศัพท์ครูบาอาจารย์หลายๆองค์ ที่ท่านได้บรรลุธรรม ท่านเหล่านั้นล้วนแล้วแต่ส่งจิตเข้าในทั้งหมด เข้าในกายเวทนาจิตธรรม ถ้าเข้าในจิตเดิมแท้ล้วนๆแห่งตนได้ ท่านก็สบาย ถ้าบางองค์ยังเข้าจิตล้วนๆแห่งตนไม่ได้ซึ่งปราศจากความคิดรูปร่างกายอย่างสิ้นเชิงนั้น ท่านก็ส่งเข้ามาดูกายในกายซะก่อน ท่านก็ส่งจิตเข้ามาดูดูในเวทนาในเวทนาซะก่อนจิตในจิตความคิดในความคิด ความรู้สึกที่เป็นบุญเป็นบาปในใจส่งจิตกำหนดรู้นิวรณธรรมทั้งห้าประการแล้วกำลาบดับมันได้ใจพุทธะสว่างไสวได้ ท่านจะบำเพ็ญธรรมกันอย่างนี้นะ ท่านถึงได้บรรลุธรรมกันนั่นไง แต่เราเนี่ยพอใจในการส่งจิตออกนอกแล้วเห็นเป็นของดีนะ เออมั่วๆไปหมด เออเห็นอะไรลอยในน้ำเหมือนกับตัวดำๆก็เหมาว่าเป็นพญาพญานงพญานาคไกลไปนู่น ตัวเองหลงก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองหลง จิตตัวเองก็ยังมองไม่เห็นนะ จิตซึ่งไม่ใช่ความคิดนึกอย่างสิ้นเชิงนั้นน่ะมองไม่เห็น เมื่อยังมองไม่เห็นแล้วสิ่งอื่นใดมันจะมีคุณค่าล่ะกายในกายร่างกระดูกตัวเองก็มองไม่เห็นนะ แต่เห็นสิ่งอื่นในภายนอกไปหมดเลยอ่ะ ดูคนลุ่มหลงสิ เมื่อตนของตนลุ่มหลงแล้วก็เอา พยายามที่จะไปพูดไปคุยให้คนอื่นเขา มาเห็นกับตัวอีกทั้งที่ตัวเองกำลังลุ่มหลงอยู่ ทั้งทั้งที่มันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องเลย แต่ครูบาอาจารย์ท่าน รู้แจ้งเห็นจริงในแนวทางที่ถูกต้อง ท่านก็พยายามที่จะหล่อหลอมสอน ในหนทางแนวทางที่ถูกต้องแต่ก็ไม่เอา ไม่อยากจะเอานะ หนทางดับความลุ่มหลงให้จิตใจเป็นปกติจิตก็ไม่อยากจะเอา คำสอนของครูบาอาจารย์ที่รู้จริงท่านก็พยายามสอนในแนวทางที่ถูกต้อง สอนให้ส่งจิตเข้ามาในกายเวทนาจิตธรรมแต่ก็ไม่เอา กลายเป็นว่าเห็นดอกบัวเป็นกงจักร แต่การส่งจิตใจออกไปในภายนอกไปรู้นู่นรู้นี่เพลิดเพลินเชียวเพลิดเพลิน เห็นไหม กลายเป็นว่า เห็นการส่งจิตใจออกไปภายนอกเห็นเป็นของดีของวิเศษ แต่ครูบาอาจารย์ท่านจะบอกว่านั่นแหละมันเปรียบเสมือนกับกงจักร การพอใจในการที่ ส่งจิตใจออกไปรู้เรื่องราวในภายนอกนั้นน่ะ นั่นแหละ เปรียบเสมือนกับกงจักร แต่เรามองไม่เห็นโทษ เราดันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวไง เราดันเห็นกงจักรเป็นดอกบัวซะ เราถึงได้เนิ่นช้าในการบำเพ็ญปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุธรรมเราถึงได้เนิ่นช้าไง เราถึงไม่ไปไหนแต่อยากจะบรรลุธรรมอยากจะได้ดวงตาเห็นธรรม แต่ท่านสอนแนวทางที่ถูกต้องดีงามที่ถูกต้องก็ไม่เอา ไม่ซึมซับ แล้วพอเวลาเกิดเพศภัยเกิด ความทุกข์ตมขึ้นมาในใจก็มักที่จะตีอกชกตัว เห็นไหม ฉะนั้นน่ะ เราจะต้องรู้จักว่าอะไรคือแนวทางผิดแนวทางถูก กำหนดจิตให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอให้ได้ เราจะต้องอาศัยสติสัมปชัญญะที่ต่อเนื่อง ไม่ใช่อาศัยความคิดที่ต่อเนื่อง ถ้าความคิดนั้นต้องให้เป็นความคิดพิจารณา อยู่ในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเท่านั้น ต้องเป็นความคิดสอนใจตัวเอง ให้มารู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายกับใจตน ต้องเป็นความคิดชนิดที่เรียกว่าสอนใจตนให้รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับกายตนตลอดเวลาหรือไม่ก็กำหนดรู้พิจารณาคิดพิจารณาใคร่ครวญ สิ่งใดผิดสิ่งใดถูกปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น หรือไม่ก็คิดพิจารณาเห็นสรรพสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนเสร็จแล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางแล้วก็มาดำรงจิตจิตใจให้มารู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดเวลาเป็นหลักไว้ให้ได้ หรือไม่ก็พิจารณากายเวทนาจิตธรรมขันธ์ทั้งห้าของเราลงสู่ไตรลักษณ์ ลงสู่หลักแห่งความไม่เที่ยงเกิดดับไม่ใช่ตัวตนไป เมื่อพิจารณาเสร็จแล้วก็ทรงสติสัมปชัญญะรับรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายต่อไป เราจะต้องรู้จักบำเพ็ญอย่างนี้ให้ได้ จิตใจของเราถึงจะดีงามขึ้นมาได้ กำหนดจิตให้ชุ่มชื้นเป็นสิ่งสำคัญ นั่นก็คือการปลูกปีติอย่างที่บอกไปแล้ว ฝึกหัดกำหนดจิตใจให้รู้อยู่ในอารมณ์อันเดียวให้ได้ ต่อไปนี้ก็ให้ตั้งใจภาวนาอยู่ในสภาวะความสงบเงียบงัน กันต่อไป ตั้งใจกำหนดภาวนาไป